สวัสดีค่ะ ถึงเวลาเข้ากะแล้วนะคะ <laughs> ถึงเวลาเข้ากะแล้วนะคะ กรรมกรก่อสร้างค่ะ
กะว่าไม่ตายว่าไม่ตาย
อาจารย์ช่างบอกว่ากะว่าไม่ตายแน่ ยังไงตายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างการรีโนเวทของสมาคมยังไม่เสร็จ ตายไม่ได้เลยนะคะ อาจารย์คะ อันนี้คืออาจารย์กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำนี่เหมือนตัวอย่างข้างบน
ตัวอย่างข้างบนคือตีระแนงใช่ไหม
ตีระแนง
เป็นตีระแนง เป็นศิลปะ
ศิลปะ
แต่ที่แน่ๆก็คือว่า เมื่อวานนี้เกิดอุปสรรค เพราะว่าเอาด้านซ้ายไปใส่ด้านขวา เอาด้านขวามาใส่ด้านซ้าย
สมองกลับกัน
เอ้ยสมองกลับค่ะ สมองกลับค่ะ เดี๋ยวคุณพิมพ์ก็ต้องเป็นลูกมือของอาจารย์ช่างนะคะ ช่วยกันตอกไอตัวระแนงก็เรียกอะไรนะคะอาจารย์
ระแนงไม้ระแนง
ไม้ระแนงไขว้เพื่อเป็นการตกแต่งบ้านให้มันเป็น เขาบอกว่าให้มันเป็น antique handmade อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คลาสสิกนะคะ นี่นะคะ อาจารย์กำลังวางไม้แบบที่เมื่อวานที่เราทำกัน หนูพิมพ์จะไม่ได้ตั้งกล้องทำตอนทำให้ดูนะคะ เพราะว่ายังไม่สะดวกทำแต่เดี๋ยวจะตั้งกล้องทำถ่ายคลิปตอนที่เราเอาขึ้นนะคะ เพราะมันหนักแล้วก็มันยากลำบากมากเลยเมื่อวานอยู่กันอยู่สองคน เอาขึ้นได้ขนาดนี้นะ ถือว่าประสบความสำเร็จเก่งนะเนี่ย <laughs> วันนี้โอเคค่ะ อุ้ยแอคทีไว้กำลังทำงานนะคะ เนี่ย มันซ่านไปทั้งตัวเลยค่ะ รู้สึกโอเคอ่ะ ตัวมันกำลังจะเบาอยู่ ประหลาดไหม ออกซิเจนมันกำลังวิ่งทั่วร่างกายเราเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้คงทำงานได้เยอะอยู่ค่ะ คงจะไม่บ่น โอ๊ย โอ๊ย <laughs> ให้อาจารย์ฟังนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปช่วยอาจารย์ช่างตอกตะปูกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ หนูพิมพ์จัดให้ค่ะ